สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านไปปลูกผัก สไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับผมก็รอพายุอีกหนึ่งลูกนะครับประมาณนั้นเนาะก็เป็นช่วงต่อ รอยต่อระหว่างหน้าฝนกับหน้าหนาวนะครับตอนนี้ผมก็ มีลงผักไว้หลายๆชนิดนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูการเก็บเมล็ดนะครับฟูหมักนะครับว่า เก็บยังไงอายุเท่าไหร่ถึงจะได้เก็บแล้วก็การ เก็บรักษาเมล็ดนะครับผม โอเคเราไปรู้จักกับ ฟูหมักแล้วก็การเก็บเมล็ดกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมนี่ก็คือเมล็ดฟูหมักนะครับนี่ดูใกล้ๆ นี่ครับ เมล็ดฟูหมักนะครับอันนี้ก็คือผ่านฝนมานะครับ ถ้าจะปลูก ไว้เก็บเมล็ดนะครับสิ่งที่ต้องควรระวังเลยก็คือนะครับผักทุกชนิดนะครับ สิ่งที่ต้องควรระวังเลยก็คืออย่าให้โดนฝนนะครับแล้วก็เวลาเขาออกแบบนี้มานะครับแบบมีขนมาอย่างเงี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลมนะครับผมไม่งั้นเมล็ดจะปลิวนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้เอาถุงครอบแล้วก็สั่นเลยนะครับเพราะว่าผมเสียดายแบบเนี่ย พวกที่ยังไม่งอกอย่างเงี้ยครับ พวกที่ยังไม่บานอย่างเงี้ย เมล็ดเขายังไม่แก่นะครับ อันนี้ผมเก็บไปหลายรอบแล้วนะครับน่าจะรอบที่ หลายรอบมากนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือพร้อมที่จะเก็บแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ผม ก็เวลาเก็บก็ดึงอย่างนี้เลยครับ เนี่ยหรือถ้าใครจะรอให้บานทั้งหมดแล้วก็ รอให้แก่ทั้งหมดแล้วก็ใช้ถุงครอบแล้วก็เขย่าเลยก็ได้นะครับ นี่ครับเมล็ดจะประมาณนี้ครับ ครับผมกล้องอาจจะโฟกัสช้าหน่อยนะครับ ครับประมาณนี้ ผมก็จะเก็บใส่กล่องไว้นะครับผม โอเค ร่วงหล่นเยอะเลยนะครับเต็มพื้นผมเลยเก็บไม่ทัน เก็บใส่กล่อง ระวังเลยก็คืออย่าให้โดนน้ำกับลมนะครับเดี๋ยวลมจะพัดอันนี้ไปนะครับเพราะว่า แค่ผมมาสะกิด นิดเดียวเนี่ยเขาก็ปลิวไปแล้วครับ เมล็ดทุกเมล็ดนะครับค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่บางเมล็ดก็อยู่ในฝักนะครับบางชนิด แต่พวกสลัดพวกอันนี้ก็คล้ายๆกันครับจะมีขนๆนะครับ พร้อมที่จะปลิว <laughs> หน้าฝนช่วงที่แล้วนะครับผมก็ ลอง เก็บสลัดไว้หลายๆชนิดนะครับผม ก็ได้มาหลายชนิดเหมือนกันนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ จนให้ต้นเขาแก่นะครับ แล้วเขาก็จะออกดอกเองนะครับ แต่เมล็ดพันธุ์นะครับ ก็สำคัญนะครับ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์แบบ พวก ตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้วนะครับ ก็จะ มีเมล็ดนะครับ แต่ไปปลูกไม่ขึ้นนะประมาณนั้น บางครั้งบางชนิดก็ไม่งอกเมล็ดออกมาเลย ไม่ติดดอกครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเก็บอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาก็จะบานใหม่ทุกวันครับ ที่เป็นดอกอย่างเงี้ย ผมเก็บทุกวันเลย นี่ครับ เก็บใส่กล่อง เดี๋ยวก็ได้เยอะแล้วนะครับ ได้อย่างนี้ประมาณ2กล่องแล้ว ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ เราก็สามารถใช้พันธุ์ของเราเนี่ยแหละครับ สามารถปลูกต่อได้ แล้วก็ สามารถจำหน่ายได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็มีจำหน่ายนะครับ เมล็ดฟูหมัก ซองละ39 บาท ใน Shopee ของผมเองนะครับ ฟาร์มสุขข้างบ้านเนาะ search ฟาร์มสุขข้างบ้าน หรือว่าผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้า ใครสนใจปลูก รสชาติของเจ้าฟูหมักหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้เคยลองชิมเนาะ ก็จะเป็นขมๆนะครับ ขมนิดนึง ก็เป็นชื่อ ทางใต้เขาเรียกโขมเบตงนะครับ หรือว่าเขาเรียกอย่างอื่นวะ มันมีอยู่2ชื่อ ผักโขมเบตงกับฟูหมักนี่แหละ ที่ผมรู้จักนะ ที่เขาเรียกกันนะครับ ใบก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ปล่อยแก่อย่างนี้ก็สามารถเก็บเมล็ดปลูกต่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี หลายท่านนะครับที่แบบ ตัดยอดเลยนะครับ ให้เขาแตกออกมาเลยนะครับ นี่ เก็บเสร็จแล้วก็ไปทำยังไงต่อเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมเมื่อเราได้เมล็ดมาแล้วนะครับ อันนี้ผมเก็บใส่กล่องมานะครับ เดี๋ยวดู เนี่ยครับ สังเกตว่า ยังมีขนติดๆมานะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ ขนเนี่ยออกจากเมล็ดก่อนนะครับ โดยการ ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า ง่ายๆนะครับ เขย่าไปเลยครับ นะครับ เขาก็จะจับกันเป็นก้อนกลมๆนะครับอย่างนี้ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เป่าออกนิดนึง ให้ขนเขาปลิวออกไปนะครับ อย่าเป่าแรงนะครับ เพราะว่าเมล็ด <laughs> เขาจะเบามาก ผมเข้าใจว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบขนๆเนี่ย เพื่อที่เขาจะลอยไปผสมพันธุ์หรือว่าลอยไป ตกที่อื่นแล้วก็เกิดที่อื่นใหม่ได้นะครับนี่คือความชาญฉลาดของธรรมชาตินะครับ เวลาลมพัดเขาก็ลอยไปตกที่อื่นเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ดำรงเผ่าพันธุ์เหมือนมนุษย์เลย นะครับ นี่ครับแล้วก็เอาอันนี้ออกไป เขย่าเขย่านิดนึงนะครับเขาจะติดอยู่ในนี้ โอเคนะครับเราก็จะ เอาออกให้จนหมด จากนั้นก็เขย่าแล้วก็เป่าเบาๆนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็คือทำให้เมล็ดเราบริสุทธิ์ขึ้นนะครับไม่มีสิ่งเจือปน มีก็น้อยที่สุดนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาผึ่งแดดนะครับผมสักหนึ่งแดดนะครับแล้วก็เก็บ ใน ซองซิปหรือว่าเก็บในกล่อง ที่มีฝาปิดนะครับให้มิดชิด อย่าให้ความชื้นเข้าอะครับผมเดี๋ยวเขาจะงอกซะก่อนเนาะ นี่ครับเมล็ดฟูหมัก
แก้วมันแตก แก้วมันแตกเนี่ย
ครับผมเราก็มีฟูหมัก เมล็ดไว้ปลูกขยายพันธุ์ต่อนะครับ ได้แล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับการปลูกฟูหมักผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับก็เข้าไปดูได้ ปลูกแบบง่ายๆเก็บกินได้นานๆนะครับผม โอเคครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในการเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการเก็บเมล็ดพันธุ์ฟูหมักนะครับผมก็เพาะไปหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสลัด green oak red oak green cos red cos นะครับ พวกนี้ก็คือล่มตอนฝนมาครับ <laughs> ไม่สามารถที่จะต้านทานฝนไว้ได้นะครับที่เหลือรอดมาก็คือฟูหมักนะครับเพราะว่าผมเป็นต้นที่ผมยกเข้าไปตั้งไว้ในร่มนะครับแต่พวก red oak green oak พวกสลัดพวกนี้ผมจะปลูกในกระบะนะครับก็เลยยกไม่ได้เนาะแต่พวก ฟูหมักก็คือปลูกในกระถางนะครับนี่ก็คือข้อดีของการปลูกในกระถางนะครับเราสามารถ ยกไปใน location ที่เราต้องการได้นะครับไม่ว่าแดดจะอยู่ไหนเราสามารถยกไปได้แดด หุบหรือว่าอะไรเนี่ยเราสามารถโยกย้ายได้ตลอดนะครับหรือว่าฝนตกเราอยากให้ ไม่เปียกเนี่ยครับเราก็ยกเข้าไปในร่มได้เลยนะครับฟูหมักของผมก็เช่นกันนะครับปลูกไว้ ในกระถางนะครับหน้าฝนมาผมตั้งใจว่าจะเก็บเมล็ดอยู่แล้วตอนเขาติดดอกตอนหน้าฝนพอดีนะครับผมก็เลยยกเข้าไปในร่มนะครับก็เลยไม่เปียกฝนนะครับถ้า เปียกฝนนะครับ เราจะเก็บเมล็ดไม่ได้ก็คือล่มเหมือนสลัดนั่นแหละครับ ก็คือมันเน่าหมดนะครับ เป็นราขึ้นนะครับ เน่าทั้งฝักเลยนะครับเสียดายมาก หลักๆเลยก็คือการเก็บเมล็ดนะครับ 1อย่าให้โดนน้ำโดนฝนนะครับ ในระหว่างช่วงที่เขาติดดอกนะครับ 2นะครับ อย่าพ่นฮอร์โมนนะครับผมอย่าฉีดฮอร์โมนนะครับ ถ้าไปฉีดฮอร์โมนใส่ดอกเขานี่ร่วงหมดเลยนะครับผมเวลาเราต้องการที่จะ ให้ดอกเขาแก่นะครับ ให้เขาแก่แล้วก็ ติดฝักติดดอกเงี้ยครับ ถ้าเราฉีดฮอร์โมนปุ๊บนี่ดอกร่วงนะครับผมแล้วก็3นะครับเรื่องลมนะครับ ช่วงนี้ลมหนาวก็เริ่มมานะครับ ถ้าเขาเป็นดอกที่มีขนๆออกมาเมื่อกี้ สำหรับพืชที่มีผักที่มีแบบขนๆอย่างเงี้ยนะ ลมเขาก็จะพัดไปหมดเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเก็บได้ลมหนาวตอนนี้ยิ่งแรงนะครับ โอเคครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ก็นอกนั้นก็เลี้ยงให้เขาโตแล้วก็ เต็มที่ เลี้ยงให้เขาโตเต็มที่นะครับ แล้วก็รอเก็บดอกแค่นั้นเองแหละครับผม ครับผมก็เป็น ง่ายๆนะครับ ข้อดีของการเก็บเมล็ดก็คือเราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกเองนะครับ ไปสามารถขยายพันธุ์หรือไปปลูกต่อได้นะครับ ไม่รู้จบเนาะเราก็เก็บไปเรื่อยๆรุ่นนี้แล้วก็เหลือไว้สัก 2-3 ต้น แล้วก็เอาไว้เก็บ เนาะที่เหลือเราก็ตัดขายอย่างเงี้ยครับ สลัดผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ เหลือไว้สักประมาณรุ่นละต้น 2 ต้นนะครับ เพื่อเก็บเมล็ดเพื่อที่จะปลูกต่อนะครับผม ที่เหลือปลูกไม่หมดก็เอาไว้จำหน่ายนะครับ เก็บเมล็ดส่วนมากจะสลัดแล้วก็พวกเก็บเมล็ดง่ายๆนะผมก็จะเก็บเมล็ดเองครับผม ครับผมสำหรับใครนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ หลายๆชนิดนะครับ ผมก็มีจำหน่ายแล้วนะครับใน Shopee นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค ไปดูไปสนับสนุนกันได้นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นพวก มีผักหลายๆชนิดนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ใช้วัสดุนะครับ การปลูก โดยไม่ใช้ดินนะครับ ใช้วัสดุทดแทนนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหมักอยู่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ